อะไรเนี่ยตกลงเศรษฐกิจไทย โตไม่ถึงมอเตอร์เวย์ฮะโตแค่ปากตรอกอุ้ยโตแค่ปากซอยก็พอแล้วมั้งครับมูดี้ตัดสินใจหั่น จี ดี พี ประเทศไทยลงเหลือเพียงแค่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะลงเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับ Moody's Investor Services นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือชื่อดังระดับโลกจากอเมริกาเนี่ยนะครับเขาได้เขย่าเศรษฐกิจไทยอีกแล้วฮะเพราะเนื่องจากว่าออกรายงานวิเคราะห์ครบจบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยมีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆที่เขาพูดถึงคือหนึ่ง ภาวะเศรษฐกิจไทยในมุมมองไม่สู้ดีละกับสองคือลดเป้า จี ดี พี ประเทศไทยนะครับเอาดูอันแรกก่อนนะฮะปรากฏว่าเนี่ยบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีสองอย่างคือหนึ่งจัดเรตติ้ง เกี่ยวกับเรื่องความน่าเชื่อถือในการลงทุนในพวกตราสารหนี้กับหุ้นกู้ว่าอยู่ระดับน่าลงทุนไหมไม่น่าลงทุนหรือว่าเป็นขยะ อีกจุดหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะมุมมองที่มีต่อเศรษฐกิจในประเทศนั้นๆซึ่งก็จะมีอยู่สามระดับด้วยกันก็คือ stable negative ถูกไหมฮะแล้วก็ positive ปรากฏว่า Moody's Investor Services ออกรายงานนะเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อภาวะเศรษฐกิจไทยจากเดิมเคยมองว่ามีเสถียรภาพที่เรียกว่า stable กับไม่ใช่ครับลดลงมากลายเป็น negative เศรษฐกิจไทยมีปัญหาด้านลบครับ โอ้โหเขย่าเลยฮะแล้วก็ไม่พอครับตัดสินใจเฉือนหรือว่าหั่นอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจประเทศไทยจากเดิมเคยมองเมื่อเดือนตุลาคมว่าปีหกแปดเนี่ยไทยน่าจะโตได้ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะปรากฏว่าหั่นถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หายไปเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะลงมาเหลือแค่โต สองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ครับนะฮะโอ้โหเจอเข้าไปสองอย่างนี่เหนื่อยเลยนะฮะแต่ยังมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเขาคงระดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยที่เรียกว่า Sovereign Credit Rating เนี่ยไว้ที่ระดับเดิมก็คือ B ใหญ่ A สองตัวเล็กแล้วก็หนึ่งถามว่ามันอยู่ระดับไหนก็ไม่ได้สูงหรอกครับประมาณแถวๆจะกลางๆซะด้วยซ้ำไปนะครับมูดี้ให้เหตุผลอะไรอ่ะทำไมถึงมองว่าเศรษฐกิจไทยไม่มีเสถียรภาพแล้วกลายไปเป็นทางง่อนแง่นติดลบซะด้วยซ้ำไปนะฮะและยังมาลด จี ดี พี ประเทศไทยลงตั้งขนาดนี้นะครับเขาเหตุผลข้อแรกเลยนะฮะหนีไม่พ้นสงครามภาษีสึนามิภาษีทรัมป์หรือสงครามภาษีนั่นเองครับถามท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ โตต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ จริงหรือไม่จริงส่งถ้าจริงพิมพ์จริงนะถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงนะครับท่านผู้ชมครับ ส่งได้นะฮะท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะฮะโตต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ จริงหรือไม่จริงถ้าจริงพิมพ์จริงครับถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงนะฮะหนึ่งเหตุผลแรกที่เขามองว่าเศรษฐกิจไทยรับมือยากมากก็คือสงครามภาษีของสหรัฐอเมริกานะครับมันส่งผลการค้าทั่วโลกและก็การค้าของไทยเนื่องจากว่าไทยก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเป็นลักษณะของการเส้นทางผ่านส่งออกของสินค้าจีนโดยสวมสิทธิ์ในไทยและส่งไปอเมริกาและในขณะเดียวกันตอนนี้ก็ถูกเก็บอัตราภาษีที่เรียกว่าภาษีต่างตอบแทน reciprocal tariff สูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อจากนี้เนี่ยนะครับความไม่แน่นอนสูงตรงนี้ก็เลยส่งผลให้ไทยเองก็ตกอยู่ใน ภาวะไม่แน่นอนสูงอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรทราบไหมฮะตอนนี้โดนัลด์ ทรัมป์เขาลดลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ และใช้ เก้าสิบ วันเหลืออะไรไม่มากแล้วนะฮะนั้นจบ เก้าสิบ วันก็ยังไม่รู้เลยครับว่าจะหมู่จะจะหมู่หรือจะจ่าสำหรับเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับตัวต่อไปก็ปรากฏว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยช้า ตั้งแต่จบโควิดมาเนี่ยนะการฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยช้ามากๆคือหน้าตักแทบไม่เหลือต้นทุนเนี่ยน้อยมากเลยในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นเนี่ยเขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและกลับไปก่อนที่จะเกิดโควิดซะด้วยซ้ำไปแล้วนะครับซึ่งประเทศไทยมีทุนเดิมที่ช้าในการฟื้นตัวหลังจากจบโควิดนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับในแง่ระยะสั้นจนถึงระยะกลางไทยเสี่ยงเจอของการส่งออกถูกตอบโต้หลากหลายรูปแบบเลยนะฮะทั้งๆที่ช่วงไตรมาสแรกตัวเลขจะสวยก็เพราะว่าเขารีบสั่งสินค้าเข้าไปก่อนจะมีภาษีมีผลบังคับใช้เท่านั้นเองนะครับและนอกจากนี้แล้วปรากฏว่ามูดี้บอกว่าผลกระทบต่อไปคืออะไรรู้ไหมฮะไทยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายหรือห่วงโซ่การผลิตวันจุดนี้เองก็ได้รับผลกระทบจากด้านของห่วงโซ่การผลิตทั้งมูลค่าและจำนวนด้วยนะครับเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ย ก็มีทั้งวัตถุดิบก็จริงนะแต่ว่าเอาวัตถุดิบจากประเทศอื่นแล้วมาประกอบในไทยเป็น ส่วนหนึ่งของ ห่วงโซ่การผลิตในฐานะฐานการผลิตของภูมิภาคอาเซียนเพราะฉะนั้นก็จะโดนเต็มๆนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับมูดี้ยังบอกต่อไปด้วยนะว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาต้องลด จี ดี พี แล้วก็ปรับมุมมองลงคืออะไรทราบไหมฮะ ยี่สิบแปด มีนาคมจำได้ไหมแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในรอบร้อยปี เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดที่เมืองบันดาเลในเมียนมาสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นพันกิโลเมตรถึงกรุงเทพมหานครและกลายเป็นทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติกลัวไม่เข้าเที่ยวประเทศไทยโดยเฉพาะเกาหลีใต้ฮ่องกงและจีนเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวทางท่องเที่ยวไม่พอที่จะรองรับที่จะทำให้ จี ดี พี ของประเทศไทยนั้นขยายตัวได้ไปต่อนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดการตัดลด จี ดี พี และก็มองเสถียรภาพตอนนี้มาเป็นอย่างนี้ดังนั้นถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะฮะท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ ไหมหมายถึงว่าโตเนี่ยต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ จริงหรือไม่จริงถ้าจริงพิมพ์จริงนะฮะถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงก็ส่งมาเลยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เขากำลังมองกันต่อไปว่าน่ากลัวเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวจะมีค่ายอื่นเนี่ยจะลด จี ดี พี ประเทศไทยไหมนะครับดังนั้นนี่คือ Moody's Investor Services ไม่รอช้าเลยครับฟัน จี ดี พี ลงปรับมุมมองเป็นด้านลบกระแทกเศรษฐกิจ ไทยเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกันนะครับสำหรับพี่น้องคนไทยกันนะครับปีนี้เศรษฐกิจไทยนั้นเข้าข่ายอย่างนี้น่ากลัวจริงนะฮะอ่ะดูกันนิดหนึ่งครับจริงหรือไม่จริงตอบด้วยนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้โตต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ จริงหรือไม่จริง